สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีข่าวที่น่าสนใจทั้งเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและเหตุการณ์การสูญเสียครูนักบินของศูนย์การบินทหารบก สักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงเวลาของข่าวในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นมีผู้ติดเชื้อ สามสิบเอ็ด รายนะคะ ซึ่งมาจากต่างจังหวัด ห้า ราย จากในจังหวัด สิบสาม ราย และจากสถานที่กักตัวเพื่อดูอาการ สิบสาม ราย สำหรับจำนวนของผู้ป่วยติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ราย หายป่วยที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปด ราย ยังรักษาตัวอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง ราย ซึ่งในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายนะคะ ผู้เสียชีวิตนั้นเพศหญิงค่ะ อายุ แปดสิบสี่ ปี อยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลตะลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี มีโรคที่เป็นองค์ประกอบก็คือโรคอ้วน แล้วก็เกี่ยวข้องกับเป็นผู้สูงอายุด้วย พักค่ะคุณผู้ชมคะ เรื่องของข่าวที่สร้างความสลดใจแล้วก็สร้างความตกใจให้กับผู้ที่ติดตามในขณะนี้ก็คือเรื่องของเครื่องบินตกนะคะ และมีผู้เสียชีวิต สอง ราย ซึ่งในขณะนี้บรรยากาศการรับศพสองนักบินเป็นไปด้วยความเศร้าสลดค่ะเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สนามกีฬาด้านหน้าศาลาพิษณุโลกประชานาถ ภายในศูนย์การบินทหารบกค่ายสมเด็จพระศรีนครินทรา ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พลตรีวรุษ นนทวงศ์ ผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบก พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการ ชาวศูนย์การบินทหารบกและครอบครัว พ่อแม่ลูกเมียและญาติพี่น้องของพันโทปานพงษ์บรรจงเปลี่ยนครูฝึกนักบิน สังกัดศูนย์การบินทหารบก และสิบโทชนากรเปลี่ยมเจริญ นักเรียนการบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก ที่เข้ารับการศึกษาได้ สาม เดือน บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า โดยเฉพาะครอบครัวของสิบโทชนากร มีร้อยตรีเสงี่ยมเปี่ยมเจริญอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พ่อของ ส่วนพ่อนะคะและแม่ก็คือนางจรัญญาเปี่ยมเจริญอายุหกสิบเอ็ดปี ซึ่งเป็นแม่และพี่ชายพันตำรวจตรีสาโรจน์เปี่ยมเจริญ สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดินทางมารอรับศพด้วยความโศกเศร้าขณะที่ครอบครัวของครูฝึกพันโทปานพงษ์บรรจงเปลี่ยน มีนางสาวเจิมขวัญคันช่องอายุสี่สิบเก้าปีทำงานอยู่ฝ่ายการเงินอบจ.ปทุมธานีและเด็กหญิงปานขวัญหรือน้องขวัญข้าวบรรจงเปลี่ยนอายุแปดปีที่กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวิภารัตน์ปทุมธานี หลังจากที่เครื่องบินลำเลียงแบบ สี่เจ็ด ของศูนย์การบินฐานบกที่นำร่างของนักบินทั้งสองกลับมายังหน่วยต้นสังกัด เมื่อเครื่องบินเข้ามาในสนามครอบครัวต่างร้องไห้กันระงม หับซึ่งบอกว่าทำไมกลับมาแบบนี้ ทำให้ผู้ที่มารอรับต่างก็น้ำตาคลอไปตามๆกัน หลังจากนั้น กองทหารเกียรติยศได้แสดงความเคารพและผู้บัญชาการศูนย์การบินฐานบกได้เดินนำขบวนและกำลังพลขึ้นไปรับศพถึงบนเครื่องก่อนที่จะนิมนต์พระสงฆ์จูงแบกโลงศพขึ้นรถเดินทางไปยังวัดดงสวองเพื่อรดน้ำศพและบำเพ็ญกุศล รอกำหนดวันขอพระราชทานเพลิงศพ นางจรัญญาเปี่ยมเจริญอายุหกสิบเอ็ดปีแม่ของสิบโท ชนากรเปี่ยมเจริญนักเรียนการบินได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ตนมีลูกชายสองคนคนโตรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนสิบโทชนากรเป็นลูกชายคนเล็กรับราชการเป็นรับราชการอยู่ที่ศูนย์การบินฐานบกค่ายพระศรีนครินทราและกำลังเรียนฝึกบินล่าสุดช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตนกับร้อยตรีเสงี่ยมเปี่ยมเจริญสามีได้เดินทางมาหาลูกที่โรงเรียนการบินฐานบกค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าลูกชายมานานเกือบสามเดือนแล้ว เนื่องจากช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงไม่ได้กลับบ้านพัก ขณะที่มาพบกันลูกชายยังบอกด้วยว่าวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทำการฝึกนอกที่ตั้งหลักสูตรการบินฐานบกขอให้ผ่านการฝึกนี้ไปได้ด้วยดีและจะได้กลับบ้านไปพักกับพ่อแม่ ซึ่งก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเจอหน้าลูกชาย ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีลางร้ายเบาะเหตุอะไรทั้งสิ้น นางสาวเพิ่มขวัญคันช่องอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นบุคคลที่สวมแว่น ภรรยาของครูฝึกบินเล่าว่ามีบ้านพักอยู่จังหวัดปทุมธานีมีลูกสาวอายุเก้าขวบเพียงคนเดียวสามีเป็นครูฝึกจะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีแต่จะกลับมาบ้านพักแค่ช่วงวันหยุดทุกครั้งที่สามีมาทำงานตนก็จะพูดเสมอว่า ให้ มีแต่ความปลอดภัย และวันนี้ขณะทำงานอยู่ก็ได้มีญาติโทรมาบอกว่าสามีตนเครื่องบินตกขณะทำการบิน ตนเองขับรถไปรับลูกเดินทางมารับศพสามี โดยก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีรางร้ายบอกเหตุอะไรเลยเป็นปกติทุกอย่าง หลังเกิดเหตุขึ้นรู้สึกช็อกมาก ด้านพลตรีวรุษนนทวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์การบินฐานบก โดยเมื่อเช้าวันนี้ได้มีภารกิจในการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์แบบ สี่แปดศูนย์ ซึ่งเป็นการฝึกบินนอกที่ตั้งให้กับนักเรียนหลักสูตรศิษย์การบินฐานบกรุ่นที่ หกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จำนวน สิบสอง ลำ โดยครูการบินร่วมกับศิษย์การบินฐานบก โดยมีพันโทปานพงษ์บรรจงเปลี่ยนเป็นครูฝึกบิน และควบคุม ขณะที่ทำการฝึกบินเพื่อร่อนลงณสนามบินนครสวรรค์ อากาศยานได้เสียการควบคุม และตกลงบริเวณกำแพงสำนักงานไปรษณีย์เขต หก จังหวัดนครสวรรค์ ทำให้อากาศยานได้รับความเสียหาย และถูกไฟไหม้เสียหายทั้งลำ นักบินทั้งสองนายเสียชีวิตทันที ส่วนเรื่องความดีความชอบนั้นเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบก คือปูนบำเหน็จให้ ห้า ชั้นยศ เจ็ด ชั้นเงินเดือน พันโทปานพงศ์จะได้เลื่อนยศเป็นพลโท ส่วนสิบโทได้เลื่อนยศเป็นร้อยตรี ส่วนทางด้านการให้ความช่วยเหลือครอบครัวทางหน่วยก็จะมีระเบียบอยู่แล้ว ต้องรอคุยกับทางครอบครัวก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไร
ครับในเรื่องของสิทธิและก็ขวัญและกำลังใจของกำลังพลในในการสูญเสียครั้งนี้ฮะท่าน
ก็กองทัพบกก็จะดูแลตามสิทธิกำลังพลตามระเบียบของกองทัพบกนะครับขั้นต้นก็อาจจะเป็น เจ็ดชั้นเงินเดือนห้าชั้นยศนะครับในขั้นต้นตามระเบียบของกองทัพบกส่วนในเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆก็เดี๋ยวกรมสวัสดิการทหารบกก็จะจะจะแจ้งมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน เงินช่วยเหลืออะไรต่างๆเงินสวัสดิการอะไรต่างๆทางกองทัพบกโดยกรมสวัสดิการทหารบก ก็จะดูแล
ครับในส่วนของลูกสาวของครูนักบินเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ชั้นป สามเนี่ยจะมีอะไรสิทธิพิเศษในเรื่องการดูแลไหมครับ
ก็ในในในช่วงนี้ก็ ต้องรอถามถามทางทายาทเขาดูก่อนว่าว่าเขาจะเอายังไงนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าทางทางกองทัพบกช่วยเหลือได้ก็จะจะจะพยายามช่วยเหลือ
ครับส่วน
ให้ให้ดีที่สุด
ครับ
ดูแลกำลังพล ทั้งสองนายให้ดีที่สุด
ครับท่าน
รวมทั้งสิทธิอะไรต่างๆ
ครับท่านครับตอนนี้เครื่องเราเนี่ยใหม่น่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรสาเหตุที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะ
เครื่องใหม่เครื่องใหม่ สาเหตุก็เดี๋ยวรอคณะกรรมการ วิเคราะห์สาเหตุเขาเขาสรุปมา สาเหตุมันยังมันมันยังไม่สรุปไม่ได้ตอนนี้
ครับ เข้าเข้าเรียนมานานเนี่ยครับ
ก็เพิ่งเปิดเรียนได้ประมาณ
ได้สองเดือนครึ่งสองเดือนครึ่งภารกิจที่บิน
เริ่มเริ่มเรียนได้เดือนตุลา
ภารกิจที่บิน ครับภารกิจเนี่ยตอนนี้ก็คือฝึกครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ไม่ครั้งแรกก็ฝึกบินอยู่ที่ลพบุรีฝึกบินอยู่ที่ลพบุรีได้ ประมาณคนละหลายหลายชั่วโมงแล้วล่ะ ครั้งนี้ที่ไปก็คือการฝึกนอกที่ตั้ง เพื่อเพื่อเพื่อไปทำงานปล่อยเดี่ยว
เอ่อก่อนจะไปบินวันนี้เขาได้มีการพูดคุยหรือว่าพูดอะไรเป็นพิเศษกับครอบครัวไหมครับ
ไม่อยู่คนละที่นะคะเพราะว่าหนูอยู่ปทุมแค่ไลน์คุยกันแค่นั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
วันนี้ก่อนบินเขาได้บอกอะไรไหม
ไม่ไม่ได้บอกอะไรกันเลยอะค่ะ
ปกติ
ปกติก็เวลาเขาเดินทางก็บอกบินดีๆแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพี่
ไม่เพราะอยู่คนละที่ไงอะค่ะหนูอยู่ปทุมแต่แฟนเขาอยู่ที่นี่อะค่ะ
ครับ อืม
อ๋อ คือมีอะไรที่เป็นสังหรณ์เป็นอะไรไหมไม่มีเลย
ไม่มีอะค่ะเช้ามาก็ไม่มี
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ทราบข่าวตอนไหนครับเนี่ย
ตอนประมาณสิบจำไม่ได้สิบโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจที่พี่แจงโทรมาหาหนูอะ
อืม อืม
คือทำงานอยู่ปกติอะไม่รู้เรื่องอะไรอะค่ะ
ครับ ครับ
ทำทำงานเป็นครูหรือเป็นอะไรนะครับ
ใครคะ
เป็นเป็น
อันนี้อยู่อบจค่ะอยู่การเงินค่ะ
อบจปทุมใช่ไหมอ๋อเป็นการเงินอบจปทุมใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วลูกสาว มีลูกกี่คนนะเนี่ย
ลูกสาว มีหนึ่งคนนะคะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมฮะเรียนอะไรแล้วลูก
อยู่
โรงเรียนอยู่วิภารัตน์ที่ปทุมค่ะ
อ๋อปชั้นอะไรแล้ว
ชั้น ป. สาม
โอ้ยปสามแล้วโอเคมีคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้จิตใจเป็นไงบ้างครับเสีย
ก็จิตใจก็ บอกไม่ถูกอะใจมันบอกไม่ถูกอะค่ะแต่พยายามเข้มแข็งมาตลอดทางนะคะแต่ว่าพอมาเจอ ตรงนี้อะ
ครับ
คือเรารู้ว่ามันต้องมาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมัน
ครับ
แล้วก็อยู่ศูนย์การบินมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เจอกันครั้งล่าสุดนานไหมฮะ
ก็ไม่นานนะคะเจอกันตลอดแล้วค่ะไปมาเสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่นี่อะ
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็จะผับลูกมาอยู่ที่นี่ก่อนนั้นก็อยู่กับพ่อประมาณเจ็ดแปดเดือนเพราะว่าโรงเรียนออนไลน์อะค่ะมาอยู่นี่เลยเพราะว่านี่อยู่คนเดียวอยู่ที่นู่นไม่มีคนเลี้ยงเขาใช่ไหมคะอยู่ต้องมาทำงานที่อบจอะค่ะ
ครับ อืมครับผม ครับ
ก็เลยมาฝากให้ย่าเลี้ยงแล้วพ่อเขาก็พามาเลี้ยงอยู่ที่นี่
คุณพ่อยังเกษียณยังไงคุณพ่อเกษียณยัง
อ๋อ early มานานแล้ว
เออรีบมาอยู่ที่นี่ป่ะคุณพ่ออยู่ที่
ไม่ใช่ครับอยู่
เนี่ยผมเพิ่งไปเที่ยวมาฮะภูทับเบิก
สู่ของโลก นะครับ นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการ
มิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ เมื่อขบวนเคลื่อนนะครับผบกองแผนพิยศนะครับจะสั่ง แสดงความเคารพอีกหนึ่งครั้งนะครับ
นะครับ เป็นประธานพิธีนะจะได้เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ท่านจะได้จุดธูปเทียนที่หน้าศพของพันโทปานพงศ์
เยี่ยมมากลูก ทำเยี่ยมมากลูก ทำเยี่ยมมาก
โอ้ยพี่ฉันนี่ไงโอ๊ตพูดถึงน่ะ
ห้องเดียวกัน
เร็วจังลูก
เขาไม่ได้เอาอะไรมาเขาไปเอาเกงของโอ๊ตมาเห็น
แม่มาหาน้องวันอาทิตย์นะคะ น่ะได้คุยกันครั้งสุดท้ายได้ครั้งสุดท้ายลูก
โอ้คุณแม่คุณแม่มาวันอาทิตย์เหรอครับเนี่ย
แม่มาเยี่ยมลูกอาจารย์
ได้คุยอะไรกับลูกบ้างครับ
อ๋อคุยว่าลูกจะไปนี่แหละค่ะลูกจะไปบินที่นครสวรรค์นี่แหละค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านนานหรือยังครับคุณลูก
บอกว่าวันที่สามสิบจะปล่อยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไลน์หากันบอกว่าแม่ประชุมแล้ววันที่สามสิบจะปล่อย
ครับแล้วเขาคุยว่าไงบ้างครับจะมาบ้านจะทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ
คุยกับแม่ไงบ้างครับ
ก็
ไม่แล้วติดตามคน
ก็ขอให้โอ๊ตบินผ่านแล้วโอ๊ตกลับบ้านก็สบายใจค่ะ
บวชได้ยังครับ
ยัง
ยังเนาะ คุณพ่อคนนี้จิตใจเป็นไงบ้างครับ
ก็ เสียใจมากครับว่าลูกจะไม่ไปถึงดวงดาวที่ใฝ่ฝันไว้
ครับ ครับ
เอ่อครับเอ่อในเรื่องของสิทธิและก็ขวัญและกำลังใจของกำลังพลในในการสูญเสียครั้งนี้ฮะท่าน
ก็กองทัพบกก็จะดูแลตามสิทธิกำลังพลตามระเบียบของกองทัพบกนะครับขั้นต้นก็อาจจะเป็น เจ็ดชั้นเงินเดือนห้าชั้นยศนะครับในขั้นต้นตามระเบียบของกองทัพบกส่วนในเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆก็เดี๋ยวกรมสวัสดิการทหารบกก็จะจะจะแจ้งมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน เงินช่วยเหลืออะไรต่างๆเงินสวัสดิการอะไรต่างๆทางกองทัพบกโดยกรมสวัสดิการทหารบก ก็จะดูแล
ครับในส่วนของลูกสาวของครูนักบินเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ชั้นป สามเนี่ยจะมีอะไรสิทธิพิเศษในเรื่องการดูแลไหมครับ
ก็ในในในช่วงนี้ก็ ต้องรอถามถามทางทายาทเขาดูก่อนว่าว่าเขาจะเอายังไงนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าทางทางกองทัพบกช่วยเหลือได้ก็จะจะจะพยายามช่วยเหลือ
ครับส่วน
ให้ให้ดีที่สุด
ครับ
ดูแลกำลังพล ทั้งสองนายให้ดีที่สุด
ครับท่าน
รวมทั้งสิทธิอะไรต่างๆ
ครับท่านครับตอนนี้เครื่องเราเนี่ยใหม่น่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรสาเหตุที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะ
เครื่องใหม่เครื่องใหม่ สาเหตุก็เดี๋ยวรอคณะกรรมการ วิเคราะห์สาเหตุเขาเขาสรุปมา สาเหตุมันยังมันมันยังไม่สรุปไม่ได้ตอนนี้
ครับเข้าเข้าเรียนมานานเนี่ยครับ
ก็เพิ่งเปิดเรียนได้ประมาณ
ได้สองเดือนครึ่งสองเดือนครึ่งภารกิจที่บิน
เริ่มเริ่มเรียนได้เดือนตุลา
ภารกิจที่บินครับภารกิจเนี่ยตอนนี้ก็คือฝึกครั้งแรกใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครั้งแรกก็ฝึกบินอยู่ที่ลพบุรีฝึกบินอยู่ที่ลพบุรีได้ ประมาณคนละหลายหลายชั่วโมงแล้วล่ะ ครั้งนี้ที่ไปคือการฝึกนอกที่ตั้ง เพื่อเพื่อเพื่อไปทำงานปล่อยเดี่ยว
เอ่อก่อนจะไปบินวันนี้เขาได้มีการพูดคุยหรือว่าพูดอะไรเป็นพิเศษกับครอบครัวไหมครับ
ไม่อยู่คนละที่นะคะเพราะว่าหนูอยู่ปทุมแค่ไลน์คุยกันแค่นั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
วันนี้ก่อนบินเขาได้บอกอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ได้บอกอะไรกันเลยอะค่ะ
ปกติ
ปกติก็เวลาเขาเดินทางก็บอกบินดีๆแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่
ไม่เพราะอยู่คนละที่ไงอะค่ะหนูอยู่ปทุมแต่แฟนเขาอยู่ที่นี่อะค่ะ
ครับ อืม
อ๋อ คือมีอะไรที่เป็นสังหรณ์เป็นอะไรไหมไม่มีเลย
ไม่มีอะค่ะเช้ามาก็ไม่มี
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ทราบข่าวตอนไหนครับเนี่ย
ตอนประมาณสิบจำไม่ได้สิบโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจที่พี่แจงโทรมาหาหนูอะ
อืม อืม
คือทำงานอยู่ปกติอะไม่รู้เรื่องอะไรอะค่ะ
ครับ ครับ
ทำทำงานเป็นครูหรือเป็นอะไรนะครับ
ครับ
ใครคะ
เป็นเป็น
อันนี้อยู่อบจค่ะอยู่การเงินค่ะ
อบจปทุมใช่ไหมอ๋อเป็นการเงินอบจปทุมใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วลูกสาว มีลูกกี่คนนะเนี่ย
ลูกสาว มีหนึ่งคนนะคะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมฮะเรียนอะไรแล้วลูก
เรียนอยู่วิภาลัยที่ปทุมค่ะ
อ๋อ ชั้นอะไรแล้ว
ชั้น ป.สาม ค่ะ
โอ้ยปสามอ๋อโอเคมีคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้จิตใจเป็นไงบ้างครับเสีย
ก็จิตใจก็ บอกไม่ถูกอะใจมันบอกไม่ถูกอะค่ะแต่พยายามเข้มแข็งมาตลอดทางนะคะแต่ว่าพอมาเจอ ตรงนี้อ่ะ
ครับ
คือเรารู้ว่ามันต้องมาเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมัน แล้วก็อยู่ศูนย์การบินมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เจอกันครั้งล่าสุดนานไหมฮะ
ก็ไม่นานนะคะเจอกันตลอดแล้วค่ะไปมาเสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่นี่อะค่ะ
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ อ๋อครับ
ก็จะผับลูกมาอยู่ที่นี่
ครับ
ก่อนนั้นก็อยู่กับพ่อประมาณเจ็ดแปดเดือนเพราะว่าโรงเรียนออนไลน์อะค่ะมาอยู่นี่เลยเพราะว่านี่อยู่คนเดียวอยู่ที่นู่นไม่มีคนเลี้ยงเขาใช่ไหมอยู่ต้องมาทำงานที่อบจอะค่ะ
อืมครับผม ครับ
ก็เลยมาฝากให้ย่าเลี้ยงแล้วพ่อเขาก็พามาเลี้ยงอยู่ที่นี่
ค่ะคุณผู้ชมคะ และสำหรับช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะนั่นคือข่าวสารและสาระที่ นำมาเสนอในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ